ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมสร้างที่พักริมทางมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมา และบางใหญ่กาญจนบุรี มีที่ไหนบ้างติดตามชมได้จากคลิปนี้ค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มาตามเรื่องของมอเตอร์เวย์กันต่อ ที่ผ่านมาช่องของเรานำเสนอเรื่องของการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆ ทั้งสาย หก บางปะอินนครราชสีมา สาย แปดหนึ่ง บางใหญ่กาญจนบุรี และสาย แปดสอง บางขุนเทียนบ้านแพ้ว โดยเฉพาะสองสายแรกเรานำเสนอเรื่องการก่อสร้างทั้งงานโยธาและงานระบบแต่ก็มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่า แล้วทำไมช่องของเราไม่นำเสนอเรื่องการก่อสร้างที่พักริมทางบ้าง เขาจะสร้างกันเมื่อไหร่และสร้างที่ไหน ต้องบอกว่าที่ผ่านมาช่องของเราก็รออยู่นะคะว่าเมื่อไหร่กระบวนการต่างๆเขาเริ่ม เราจะนำเสนอแน่นอน และต้องบอกว่าวันนี้เริ่มเดินหน้ากันแล้วค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์สาย หก และมอเตอร์เวย์สาย แปดหนึ่ง ชมคลิปของเราวันนี้จะได้ทราบว่ากระบวนการตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหน เขาจะเริ่มก่อสร้างกันเมื่อไหร่ และสำคัญที่สุดเมื่อไหร่เราจะได้ใช้ที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์สาย หก และสาย แปดหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมไปชมคลิปย้อนหลังช่องของเราจะเห็นว่าเราเคยลงพื้นที่ไปดูจุดก่อสร้างที่พักริมทาง ทั้งบนมอเตอร์เวย์สาย หก และมอเตอร์เวย์สาย แปดหนึ่ง ไปชมคลิปย้อนหลังตรงนั้นกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ ไปดูกันหน่อยว่ากระบวนการการก่อสร้างที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์สาย หก และสาย แปดหนึ่ง เขาจะเริ่มอย่างไรและเมื่อไหร่จะเริ่มก่อสร้างค่ะ ก่อนจะไปชมความคืบหน้าล่าสุดเรามาสรุปรูปแบบที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์กันก่อนค่ะ จะมี สาม รูปแบบ รูปแบบแรกเป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่เนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ขึ้นไป เรียกว่าศูนย์บริการทางหลวง ตอนนี้มอเตอร์เวย์ที่เปิดให้บริการในบ้านเรายังไม่มีที่พักริมทางขนาดใหญ่ แต่กำลังจะสร้างที่ศรีราชาและที่ปากช่องค่ะส่วนรูปแบบที่สองที่พักริมทางขนาดกลางจะมีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไป เรียกว่าสถานที่บริการทางหลวง ตอนนี้มีที่บางปะกง บนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดค่ะ ส่วนขนาดเล็กเนื้อที่ ห้า ไร่ขึ้นไป เรียกว่าจุดพักรถ ตอนนี้มีหลายจุดทั้งบนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดและมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้านอกจากความแตกต่างเรื่องของขนาดแล้ว จะมีองค์ประกอบเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าขนาดเล็กค่ะ มาลงรายละเอียดกันบ้าง สำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมา จะมีที่พักริมทาง สิบห้า แห่ง นี่คือนับรวมสองฝั่งทั้งขาเข้าและขาออก แบ่งเป็นขนาดใหญ่ สอง แห่ง ขนาดกลาง สี่ แห่ง และขนาดเล็ก เก้า แห่งส่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี จะมีที่พักริมทาง หก แห่ง สายนี้ไม่มีที่พักริมทางขนาดใหญ่ จะมีขนาดกลาง สี่ แห่ง และขนาดเล็ก สอง แห่งค่ะ มาดูกันทีละสายทางเลยนะคะ เริ่มจากมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมา มีที่พักริมทาง สิบห้า แห่ง เริ่มจากขาออกมี แปด แห่ง เราให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าอยู่กิโลเมตรที่เท่าไหร่ มอเตอร์เวย์สายนี้ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร เรามาทบทวนเรื่องด่านทั้ง เก้า กันนิดนึงค่ะ จะได้ดูกราฟิกตรงนี้ด้วยว่าที่พักริมทางแต่ละแห่งอยู่จุดใดของแนวเส้นทางถ้านับจากต่างระดับบางปะอินสอง เริ่มกันที่กิโลเมตรศูนย์ของมอเตอร์เวย์สายนี้ ขับไปจนถึงกิโลเมตรสี่บวกเจ็ดร้อยห้าสิบ หมายถึง สี่ กิโลเมตรกับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ จะเจอด่านด่านแรกนั่นคือด่านบางปะอิน ส่วนด่านที่สองคือด่านวังน้อยอยู่กิโลเมตรสิบบวกแปดร้อย ด่านที่สามด่านหินกองกิโลเมตรสามสิบสาม ด่านที่สี่ด่านสระบุรีกิโลเมตรสามสิบแปดบวกเจ็ดร้อย ด่านที่ห้าด่านแก่งคอยกิโลเมตรห้าสิบสามบวกเจ็ดร้อยแปดสิบ ด่านที่หกด่านมวกเหล็กกิโลเมตรเจ็ดสิบเจ็ดบวกแปดร้อย ด่านที่เจ็ดด่านปากช่องกิโลเมตรร้อยสิบบวกห้าร้อย ด่านที่แปดด่านสีคิ้วกิโลเมตรร้อยห้าสิบสี่บวกเก้าร้อยหกสิบและด่านที่เก้าด่านขามทะเลสอกิโลเมตรร้อยแปดสิบห้าบวกร้อยยี่สิบห้าค่ะวิธีดูง่ายๆก็คือมอเตอร์เวย์สายนี้ระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรคุณผู้ชมก็ดูเลขกิโลเมตรได้เลยว่าแต่ละด่านอยู่จุดไหนของแนวเส้นทางค่ะ ส่วนที่พักริมทางขาออกจะมีแปดจุดออกจากด่านบางปะอินไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นจุดพักรถวังน้อยอยู่กิโลเมตรห้าบวกห้าร้อยเดินหน้าต่อนะคะจากบริเวณทางเข้าด่านวังน้อยขับต่อประมาณสิบห้ากิโลเมตรจะถึงจุดพักรถหนองแคซึ่งตั้งอยู่กิโลเมตรยี่สิบหกถัดไปผ่านด่านหินกองบริเวณนี้ไม่มีที่พักริมทางนะคะ เดินหน้าต่อไปถึงทางเข้าด่านสระบุรีค่ะขับต่อประมาณสิบสองกิโลเมตรกว่าๆจะถึงสถานที่บริการทางหลวงสระบุรีอยู่กิโลเมตรห้าสิบเอ็ดบวกสี่ร้อยตรงนี้เป็นที่พักริมทางขนาดกลางขับต่อไปผ่านทางเข้าด่านแก่งคอยจากจุดนี้ไปประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรจะเป็นจุดพักรถทับกวางตั้งอยู่กิโลเมตรหกสิบสี่บวกเก้าร้อยเดินหน้าต่อผ่านทางเข้าด่านมวกเหล็กขับมาประมาณยี่สิบเก้ากิโลเมตรก่อนจะถึงด่านปากช่องจะเป็นที่ตั้งของศูนย์บริการทางหลวงปากช่องบริเวณกิโลเมตรร้อยเจ็ดบวกหกร้อยตรงนี้เป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่ออกจากด่านปากช่องขับมาประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรจะถึงจุดพักรถลำตะคองซึ่งตั้งอยู่กิโลเมตรร้อยยี่สิบสองขับต่อมาก่อนถึงด่านสีคิ้วประมาณเจ็ดกิโลเมตรจะเป็นที่ตั้งของสถานที่บริการทางหลวงสีคิ้วอยู่กิโลเมตรร้อยสี่สิบเจ็ดบวกห้าร้อยเป็นที่พักริมทางขนาดกลางค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่จะขับตรงไปทิศทางอำเภอเมืองนครราชสีมา ก่อนจะถึงด่านสุดท้ายคือด่านขามทะเลสอประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของจุดพักรถขามทะเลสอ ซึ่งตั้งอยู่กิโลเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบวกหนึ่งร้อย ทั้งหมดคือที่พักริมทางขาออก แปด แห่ง ส่วนขาเข้าจะมี เจ็ด แห่ง คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มี แปด แห่งเหมือนขาออกคำตอบคือเนื่องจากบริเวณจุดพักรถลำตะคองขาเข้าไม่มีพื้นที่ในการก่อสร้างค่ะ ถ้าดูจากภาพจะเห็นว่าแนวมอเตอร์เวย์ตรงนี้อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพมาก เพราะฉะนั้นฝั่งขาเข้าจึงไม่มีพื้นที่ก่อสร้างจุดพักรถลำตะคองค่ะ ส่วนที่พักริมทางขาเข้าจะมี สอง จุดที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับขาออก นั่นคือจุดพักรถขามทะเลสอ และสถานที่บริการทางหลวงสระบุรีค่ะ นอกนั้นก็จะอยู่เยื้องๆกัน ยกเว้นจุดพักรถวังน้อย ที่ขาเข้าและขาออกจะห่างกันประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ไปกันที่มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีกันบ้าง ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร มีที่พักริมทาง หก แห่งขาออก สาม แห่ง ขาเข้า สาม แห่ง อยู่ตรงกันข้ามกันกิโลเมตรเดียวกันเลยค่ะ จุดแรกคือสถานที่บริการทางหลวงนครชัยศรีกิโลเมตร สิบเก้าบวกห้าร้อย เป็นที่พักริมทางขนาดกลางค่ะ ส่วนจุดที่สอง สถานที่บริการทางหลวงนครปฐม อยู่กิโลเมตร สี่สิบเจ็ดบวกห้าร้อย เป็นที่พักริมทางขนาดกลางเช่นกันค่ะ และจุดสุดท้ายคือจุดพักรถท่ามะกา กิโลเมตร เจ็ดสิบบวกเก้าร้อย เป็นที่พักริมทางขนาดเล็กค่ะ ส่วนที่ตั้งของที่พักริมทาง ถ้าดูจากการเดินทางผ่านด่านต่างๆของมอเตอร์เวย์สายนี้ที่มี แปด ด่าน ด่านแรกคือด่านบางใหญ่อยู่กิโลเมตร สามบวกห้าร้อย ขับมา สิบหก กิโลเมตร จะถึงสถานที่บริการทางหลวงนครชัยศรีที่กิโลเมตร สิบเก้าบวกห้าร้อย ค่ะ จากนั้นขับผ่านทางเข้าด่านนครชัยศรี ผ่านทางแยกไปด่านศรีสะทอง ผ่านทางเข้าด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ทางเข้าด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก จนถึงกิโลเมตร สี่สิบเจ็ดบวกห้าร้อย จะเป็นที่ตั้งของสถานที่บริการทางหลวงนครปฐม ขับต่อไปผ่านจุดนี้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร จะเป็นทางเข้าด่านท่ามะกาค่ะ เดินทางต่ออีกประมาณ สาม กิโลเมตรกว่าๆ จะเป็นที่ตั้งของจุดพักรถท่ามะกา กิโลเมตร เจ็ดสิบบวกเก้าร้อย จากนั้นขับต่อประมาณ หก กิโลเมตรเศษๆ จะเป็นทางเข้าด่านท่าม่วง ขับต่อ สิบแปด กิโลเมตร จะถึงด่านสุดท้ายคือด่านกาญจนบุรีค่ะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของที่ตั้งด่านเก็บค่าผ่านทาง และที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์สาย หก บางปะอินนครราชสีมา และสาย แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ ส่วนที่คุณผู้ชมถามกันเข้ามามากว่าแล้วทำไมยังไม่เห็นการก่อสร้าง ต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มเดินหน้าโครงการกันแล้วค่ะ โดยช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้เปิดรับฟังความคิดเห็นภาคเอกชนสำหรับการให้เอกชนร่วมลงทุนในการพัฒนาและบริหารจัดการโครงการที่พักริมทางมอเตอร์เวย์ทั้งสองสายทาง มีเอกชนให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมกว่า สองร้อย รายเลยค่ะ ส่วนรูปแบบการลงทุนเป็นแบบ พี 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 Net Cost โดยภาครัฐมีหน้าที่จัดหาที่ดินและกำกับการดำเนินงานของเอกชนส่วนเอกชนเป็นผู้รับผิดชอบในการลงทุน ออกแบบ ก่อสร้าง และบริหารจัดการโครงการ โดยมีระยะเวลาโครงการ สามสิบสอง ปี แบ่งเป็นระยะที่หนึ่ง การออกแบบและก่อสร้างตรงนี้ไม่เกิน สอง ปีค่ะ ส่วนระยะที่สอง การดำเนินงานและบำรุงรักษา หลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จ จนสิ้นสุดระยะเวลาของโครงการโดยเอกชนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรายได้ของโครงการ และเป็นผู้รับความเสี่ยงด้านรายได้โดยตรง ซึ่งเอกชนต้องจ่ายค่าตอบแทนให้แก่ภาครัฐตามเงื่อนไขที่กำหนด สำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมา ที่พักริมทาง สิบห้า แห่ง วงเงินลงทุนก่อสร้างประมาณ สองพัน ล้านบาท แบ่งเป็น สอง สัญญาส่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรี รูปแบบสัญญาเดียว วงเงินลงทุนก่อสร้างโครงการประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ได้ทราบรายละเอียดกันบางส่วนแล้วมาดูขั้นตอนกันบ้างค่ะ ขั้นตอนต่อจากนี้คือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะประกาศเชิญชวนเอกชนร่วมลงทุน จากนั้นจะคัดเลือกเอกชน ลงนามในสัญญา และเริ่มก่อสร้างโครงการ พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเปิดให้บริการบางส่วน ก่อนเปิดให้บริการที่พักริมทางเต็มรูปแบบบนมอเตอร์เวย์ทั้งสองสายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ติดตามช่อง My Way Thailand ของเราไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมไม่ตกข่าวเรื่องมอเตอร์เวย์และเรื่องเส้นทางในบ้านเราแน่นอนค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่ชมช่องของเราเป็นประจำแล้วยังไม่กดติดตาม ฝากช่วยกดติดตามสนับสนุนการทำงานทีมงานเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาช่องของเราลงคลิปใหม่ๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดชมค่ะ